สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆกันอีกเช่นเคยค่ะ เรื่องราวในค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ประสบการณ์ที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนนั้นเราอายุน่าจะประมาณสักสิบแปดปีได้แล้วค่ะ ซึ่งสมัยนั้นเด็กที่จบประมาณมสามหรือจบแค่มหก คือเขาจะไม่ส่งเรียนต่อแล้วค่ะ เนื่องจากในสมัยนั้นการศึกษายังไม่ได้มีให้เรียนสูงๆกัน ในหมู่บ้านที่เราอยู่นั้นมีแค่มสามค่ะจะไปต่อเรียนสูงๆนั้นก็ต้องไปอีกจังหวัดหนึ่ง การเดินทางก็ค่อนข้างจะลำบาก พ่อแม่ที่จะส่งลูกเรียนสูงๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีน้อย เด็กส่วนใหญ่ก็เลยเรียนจบแค่ปหกหรือมสาม ก็ต้องออกมาทำงานหรือช่วยงานพ่อแม่ที่บ้าน รวมกระทั่งตัวของเราด้วยค่ะ เราจบแค่มสามและก็ออกมาทำงานเลย ตอนแรกพ่อกับแม่ก็กะว่าจะหาผัวให้เราเลยค่ะ เพราะคนสมัยก่อนถ้าไม่เรียนหนังสือ เขาก็จะหาผัวหาเมียให้เลย แต่เราปฏิเสธแม่ไปว่าเราอยากทำงานก่อน ที่บ้านของเรานั้นก็เป็นครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรอย่างคนอื่นเขาหรอกค่ะ ก็เป็นแค่ชาวบ้านทั่วๆไปที่หาเช้ากินค่ำ บ้านของเราก็เป็นบ้านแถวชนบทที่อยู่ในโซนที่ยังมีธรรมชาติต้นไม้พืชผักต่างๆยังคงหากินกันได้ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะออกไปหาหอยหาปลาหรือไปเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ คนสมัยก่อนนั้นการซื้อขายอย่างเช่นซื้อพวกปลาซื้อของต่างๆนั้นไม่ค่อยจะได้ซื้อหรอกค่ะ เนื่องจากว่าเราสามารถไปหาได้จากธรรมชาติ ชาวบ้านก็ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายไม่ได้ใช้จ่ายอะไรมากชาวบ้านแต่ก่อนเขาก็อยู่กันได้ค่ะ แต่ถ้าปัจจุบันนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องใช้เงินในการดำรงชีวิต เวลาที่เราออกไปในป่าไปหาหน่อไม้ไปหาเห็ด บางครั้งเราก็ไปกับพ่อแม่ หรือบางครั้งก็ไปกับญาติ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราไปคนเดียว จนทำให้เราไปเจอเรื่องราวขวัญผวาเกิดขึ้น เหตุการณ์ในครั้งนั้น เรายังคงจดจำได้ดี เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่า ในวันนั้นพ่อกับแม่ออกไปนา ส่วนญาติๆคือเขาก็ไม่ว่างกันเลยค่ะ เขามีการมีงานทำกันหมด วันนั้นเรากะว่าจะออกไปหาหน่อไม้หาเห็ดในป่า ซึ่งเราก็ดูคนอื่นแล้วไม่มีใครว่างเลยที่จะไปเป็นเพื่อนเรา เราก็เลยจำเป็นที่ต้องออกไปคนเดียวค่ะ มันก็เลยเป็นครั้งแรก ที่เราออกไปในป่าคนเดียว ปกติเราจะมีคนไปด้วยตลอด ในวันนั้นเราก็ออกไปตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ ท้องฟ้ายังไม่ได้สว่างมาก เรากะว่าจะออกไปหาในตอนเช้า เพราะจะกลับมาทำแกงกินในตอนเที่ยง เราเดินออกไปพร้อมกับตะกร้าหนึ่งใบ ในตะกร้านั้นก็จะมีมีด และมีขวาน เพื่อเอาไปเขี่ยพงหญ้าตามทางเดินที่เราเดินค่ะ เราก็เดินไปยังบริเวณที่เราเคยไปหานั่นแหละค่ะ เพราะว่าโซนนั้นจะมีเห็ดเยอะและหน่อไม้ก็เยอะด้วย ตอนที่เราเดินเข้าไปนั้น เราก็พบชาวบ้านคนอื่นๆที่เขาออกมาหาตามปกติของเขาเหมือนกัน เราก็ทักทายแกไปค่ะ ก็ไม่ได้อะไร ก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างทางเดินนั้น เราก็เจอหน่อไม้บ้าง เจอเห็ดบ้าง ก็เก็บกันมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่ง เราเดินวนหาอยู่แถวๆนั้นจนเพลิน เราก็ลืมดูต้นทางไปค่ะ ด้วยความที่เพลิดเพลินกับการเก็บหน่อไม้ จนไม่รู้ว่าเราเดินเข้าไปลึกแค่ไหนค่ะ พอเราเงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เราไม่เห็นว่ามีคนอื่นแล้ว คือรอบตัวของเราเป็นป่า ทีนี้ล่ะค่ะ เราก็เริ่มสับสนว่าทิศทางที่เราเข้ามานั้น เรามาจากทางไหน และเราจะออกไปทางไหนค่ะ ตอนนั้นเรานึกในใจแล้วว่า เราน่าจะหลงป่าแล้ว เพราะปกติเราไม่เคยเข้ามาลึกขนาดนี้ ตอนนั้นใจคอเราไม่ค่อยดีแล้วค่ะ และเราจะหาทางออกไปได้ยังไง เราเดินวนหาทางออกไปเรื่อยๆ ไปทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง ปรากฏว่าเหมือนว่าเราวนกลับมาที่เดิม ตอนนั้นเราก็เลยนึกในใจ ภาวนาสวดมนต์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ว่าขอให้เราออกไปจากที่นี่ให้ได้ด้วยเถิด เราเริ่มกลัว เพราะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน แถมอยู่ในป่าคนเดียวแบบนี้ ถ้าหากว่าเราออกไปไม่ได้ เราก็จะติดอยู่ในนี้คนเดียว ตอนนั้นใจเราสั่นกลัวไปหมด เราก็เดินต่อไป ทีนี้ เราไปเจอเข้ากับธูปเทียน และมีพวกจานต่างๆวางเอาไว้ เราก็ไม่รู้นะ ว่าเขาไว้ทำอะไร แต่เราคิดว่า มันน่าจะเคยมีคนเข้ามาในนี้แล้ว แต่เราไม่รู้จุดตำแหน่งนะคะว่าเราอยู่ที่ไหน แต่ทีนี้จู่ๆ เราได้ยินเสียง เป็นเสียงคนเดินค่ะ คือเราอยู่ในป่ามันจะได้ยินค่ะชัดเจนเลย เป็นเสียงคนเดินเหยียบใบไม้แห้ง เราได้ยินเดินอยู่รอบๆ แต่เราหาตัวเขาไม่เจอค่ะเรามองซ้ายมองขวามองดูรอบตัว แต่ก็หาต้นเสียงนั้นไม่เจอเลยค่ะ เราเดินไปตามเสียงนั้นแล้วแต่ก็ไม่เจอใครเลย เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง ตอนนั้นเราทั้งกลัวและก็ร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ เราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ทีนี้ เราก็นั่งลงตรงนั้นเลยค่ะ ที่ที่มีธูปเทียนจานวางเอาไว้ เรายกมือขึ้นพนม แล้วก็พูดว่า ช่วยลูกด้วยเถิด ลูกไม่ได้จะมาลบหลู่ไม่ได้จะมาล่วงเกิน ขอให้ออกไปจากที่นี่ได้ด้วยเถิด เราก็ภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือค่ะ ว่าให้เราออกไปจากที่นี่ให้ได้ เพราะเวลานี้เราก็ไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยามไปแล้ว พอเราพูดจบจู่ๆ เสียงคนที่เดินนั้นก็เงียบหายไปค่ะ แล้วทีนี้มันเหมือนมีแสงสว่างเข้ามาเลย เราเหลือบไปเห็นเส้นทางคลับคล้ายคลับคลาว่า เหมือนเส้นทางที่เราเดินเข้ามา เราก็เลยเดินตามไปค่ะ ปรากฏว่า มันเป็นทางที่เราเดินเข้ามาจริงๆเราก็เดินต่อไปจนเราหลุดออกมาจากป่าแห่งนั้นได้ เราก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจมาก ที่สามารถออกมาจากที่นั่นได้ เราก็เลยรีบเดินกลับบ้าน ตอนนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้วค่ะ รีบกลับมาบ้าน พอมาถึงบ้าน เราก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง ว่าเราหลงเข้าไปในป่าแห่งนั้น เมื่อพ่อกับแม่ได้ฟัง แม่ก็ตกใจมาก แม่บอกว่า นี่ลูกหลงเข้าไปในป่าช้าเก่าหรอเนี่ย คือเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าแถวบริเวณนั้นแต่ก่อนนั้นเคยเป็นป่าช้า คือเราก็เพิ่งมารู้จักแม่นี่แหละค่ะ แม่ก็เลยเล่าว่าสมัยก่อนตรงนั้นมันเคยเป็นป่าช้าเก่า มันก็เคยมีคนหลงเข้าไปอยู่เหมือนกัน มีบางคนเดินไปเหยียบหลุมฝังศพที่เขาฝังศพคนสมัยก่อนเข้า ก็เลยทำให้หลงป่า และที่ลูกเห็นว่ามีธูปมีพวกจานต่างๆวางไว้แม่ก็คิดว่า น่าจะมีคนเคยเข้าไปขอขมาทำพิธีต่างๆแม่ก็ยังบอกอีกว่า เราโชคดีมากเลยนะ ที่ออกมาจากป่าช้าแห่งนั้นได้ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงติดอยู่ในนั้นหลายวัน และพ่อก็ยังบอกอีกว่า มีบางคนที่หายไปเป็นวันสองวันเลยนะกว่าจะออกมาได้ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องเล่าจากเรานะคะ พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยสบายใจค่ะ พอในวันต่อมา พ่อกับแม่ก็เลยพาเรากลับไปยังสถานที่แห่งนั้นอีก มีพ่อแม่และก็ญาติๆเข้าไปด้วยหลายคนเลยค่ะ ไปทำพิธีขอขมากับสถานที่ตรงนั้น พอทำพิธีเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ก็หลังจากที่เราเจอเหตุการณ์นั้นมาเราก็ไม่กล้าไปหาหน่อไม้หาเห็ดในป่าแห่งนั้นคนเดียวอีกเลย คือถ้าเราจะไปก็ต้องไปกับพ่อแม่ หรือว่าไปกับญาติญาติ และแม่ก็ยังเล่าอีกว่า มีบางคนที่เคยหลงเข้าไปในป่าช้าเก่าแห่งนั้น แล้วถูกพวกวิญญาณตามกลับมาบ้านด้วย คือเขามีอาการไข้ป่วยลุกขึ้นไม่ได้ และพอไปหาหมอผีหมอธรรมเขาก็บอกว่า มีวิญญาณตามกลับมาจากในป่า คือวิญญาณติดตัวเขากลับมาด้วย ก็เลยต้องไปทำพิธีต่างๆรดน้ำมนต์และทำบุญถวายอุทิศกุศลไปให้กับวิญญาณเหล่านั้น ส่วนเราหลังจากที่ทำพิธีขอขมาไปแล้วแม่ก็บอกว่าให้เราไปทำบุญอุทิศกุศลไปให้วิญญาณเหล่านั้น เพราะวิญญาณเหล่านั้น เขาน่าจะไม่มีใครทำบุญไปให้นานแล้วเขาอาจจะแค่มาขอส่วนบุญ และหลังจากที่เราทำบุญไปแล้วเราก็รู้สึกสบายใจขึ้น และก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยค่ะ นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะที่อยากจะส่งเข้ามาให้เราเล่าก็สามารถส่งเรื่องของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยความเป็นห่วงค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ